สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีธนู ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนธันวาคมนี้คนลัคนาราศีธนูดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีธนูช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคม จะเป็นช่วงที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย อาจจะมีการเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน มีการเปลี่ยนที่อยู่หรือเส้นทางการเดินทาง หรืออาจจะมีเหตุที่จะต้องหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้นได้นะครับ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะเป็นช่วงที่จะต้องเข้าไปจัดการเรื่องของคนอื่นๆมากกว่าปกติ บางทีก็จะคล้อยตามคนอื่นๆได้ง่ายบางทีก็ขาดความมั่นอกมั่นใจในตนเองได้ง่ายนะครับ แต่สถานการณ์โดยภาพรวมก็จะปรับตัวดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก ธันวาคม การงานจะเป็นไปได้ด้วยดี จะมีโชคและความสำเร็จทางด้านการงานเข้ามานะครับ ส่วนช่วงของวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม การงานอาจที่จะไม่ค่อยดีมากนัก จะต้องระวังมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามานะครับส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เรื่องของการงานก็จะปรับตัวดีขึ้นมาก แต่งานก็จะต้องทำร่วมกับคนอื่นๆค่อนข้างที่จะมากนะครับ และงานบางส่วนก็จะไม่ใช่งานของคนลัคนาราศีธนูโดยตรง เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการแบ่งเวลาการทำงานให้ดี เพราะหากใช้เวลาไปกับงานของคนอื่นๆมาก งานของตัวของคนลัคนาราศีธนูเองก็อาจจะสำเร็จได้ไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นถือว่าการเงินนั้นดีมีความมั่นคงสูงนะครับ และอาจจะมีโชคใหญ่ทางด้านการเงินเข้ามา การติดต่อเพื่อนฝูงและผู้คนจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้แก่ท่านได้ แต่แนะนำให้ท่านหลีกเลี่ยงการหาเงินทองด้วยวิธีที่ผิดกฎระเบียบ หรือมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล เพราะอาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนในภายหลังได้นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม จะมีการเปลี่ยนแปลงภายในบ้านภายในครอบครัวเกิดขึ้นมากอาจจะมีการย้ายที่อยู่ มีการย้ายเข้าออกของคนในครอบครัว หรือคนในครอบครัวอาจจะเจ็บป่วย เข้าของเครื่องใช้ หรือว่าทรัพย์สินภายในบ้าน มีความเสียหายต้องมีการเปลี่ยนใหม่เป็นต้นนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม คนลัคนาราศีธนูอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวมากนัก เพราะจะต้องเอาเวลาไปจัดการเรื่องนอกบ้านมากกว่า อย่างไรก็ตามสถานการณ์จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นบ้าง เมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก ธันวาคม เรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ คนรักคู่ครองมีแนวโน้มจะให้โชคและให้ความสนับสนุนในเรื่องต่างๆได้ค่อนข้างดีแก่คนลัคนาราศีธนู ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจที่จะไม่ค่อยดีมากนัก เพราะมีแนวโน้มจะเกิดปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องของความรักเข้ามาได้ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะปรับตัวดีขึ้น แต่คนลัคนาราศีธนูก็อาจจะต้องเข้าไปจัดการเรื่องธุระส่วนตัวของคนรักคู่ครองมากกว่าปกติสำหรับคนโสด ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก ธันวาคม มีแนวโน้มจะมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามา และอาจจะมีเข้ามาพร้อมกันมากกว่าหนึ่งคน ซึ่งคนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้มจะให้โชค หรือให้การสนับสนุนคนลัคนาราศีธนูได้ดีในหลายๆเรื่องนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม มีแนวโน้มจะพบรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามา หรือว่าเป็นรักทางไกล ซึ่งจะต้องระวังการคบหาให้ดีๆนะครับเพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้นั้นอาจจะนำพาปัญหาบางอย่างมาให้แก่คนลัคนาราศีธนูได้ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม มีแนวโน้มพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาได้นะครับ ถ้าได้คบกันก็จะคบกันได้อย่างยาวนานมั่นคงนะครับ อย่างไรก็ตามจะต้องระวังคนที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นคนที่โสดไม่จริงนะครับ ระวังจะเกิดการคบซ้อนขึ้นมาได้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีธนู ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำมากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ หรือกด subscribe นะครับ ช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้ผมหมอภายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ